ไอ้จ๊อดได้สิทธิ์ออกมาทำงานกวาดขยะนอกเรือนจำหน้าห้าง แดดร้อนจนหน้าละลาย แต่ไอ้จ๊อดก็กวาดไปบ่นไป ผู้คุมเดินไปซื้อชาไข่มุกแป๊บเดียว พอหันกลับมา อ้าว ไอ้จ๊อดหาย ไอ้จ๊อดไม่ได้หนีไปไหนไกล เพราะตอนประตูห้างเปิดแอร์เย็นมันพัดใส่หน้า สมองไอ้จ๊อดสั่งทันที เข้าวะ เลยเดินเนียนๆ ถือไม้กวาดเข้าไปเหมือนพนักงานประจำในห้าง ชีวิตดีมาก ทั้งแอร์เย็นทั้งไก่ทอดหอมๆ แต่พอหยิบเงินในกระเป๋ามาดู มีอยู่แค่ เจ็ด บาท น้ำตาจะไหล ซื้อได้แค่กลิ่น ระหว่างไอ้จ๊อดกำลังจัดผมในห้องน้ำ ยามเดินผ่านมาเห็นเสื้อ นักโทษดีเด่น ร้องลั่นเลย เฮ้ย นักโทษหลุดเข้าห้างประชาชนแตกตื่น ผู้คุมกับตำรวจวิ่งกรูเข้ามา จ๊อดยกไม้กวาดยอมแพ้แบบสุภาพบุรุษ สุดท้ายโดนพากลับไปกวาดลานจอดรถยาวเป็นกิโล ไอ้จ๊อดบ่นพึมพำแค่จะมานั่งตากแอร์ทำไมต้องลำบากขนาดนี้วะ ชีวิตมันก็แบบนี้ อยากสบาย แต่สุดท้ายก็หนีไม่พ้นไม้กวาด